จำขึ้นใจก็ไม่ไปอีกอยู่
หกร้อย
ป้า
ตัวใหญ่
เอาหมดยังอ่ะ
เอาโลหนึ่ง อย่างละโล
คนละโล ต้องสั่งเขาไว้
นี้ที่จอดรถนะคะ ที่จอดรถคันละสี่สิบบาท ตอนนี้เราอยู่กันที่ จอมเทียนนะคะ มีตลาดประมงอาหารทะเล เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเดินดู บรรยากาศด้านในกัน ก็จะมีคนมาจอด ขายของนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินดู บรรยากาศ ตอนนี้จะเป็น กลุ่มประมงพื้นบ้าน หาดจอมเทียนนะคะ ชายหาดกว้างมาก เดี๋ยวเราจะเดินดูกันนะคะ
กูเรียกหน้าแม่มัน
อะ
เอาหมดยังอ่ะ
เอาโลหนึ่ง อย่างละโล
คนละโล
อืม
ใช่ตัวนี้ไหมกู
ข้าวไว้แล้ว
เอา โล
ตัวนั้นก็สามสี่ขีดมั้ง
มีจับ สดๆนะคะ แล้วก็มาขายกัน แบบสดๆเลย
ใครสั่งก่อน ไหน ให้คนก่อน มันก็ใหญ่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เที่ยวแบบปั่น Channel พามาเที่ยวอยู่ที่ชายหาดจอมเทียนนะคะ ในตอนเช้าเขาจะมีแบบ อาหารทะเลนะคะ เป็นชาวประมงที่แบบขับเรือออกไปจับ อาหารทะเลแล้วก็มาขายแบบริมชายหาดจอมเทียนแบบนี้เลย เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะว่าที่นี่เขามีอะไรกันบ้างค่ะ เข้ามาชมวิดีโอก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวแบบปั่น Channel ก่อนนะคะ หกร้อย
ป้า
ตัวใหญ่ นี้เขาก็จะแบบ จับมานะคะ แล้วก็มาให้นักท่องเที่ยวมาเดินซื้อเลย จะอยู่ที่ ชายหาดจอมเทียนนะคะ คอนโดลุมพินีก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
นี่ก็จะมี นักท่องเที่ยวมาซื้อจากเรือเลยนะคะ
เนี่ยเนี่ย กูได้แต่หัวมาว่ะ ตัวไปไหนอะ
เนี่ยได้กล้างขนาดเนี้ยมาโตตัวใหญ่
นี่ได้ทั้งปูได้ทั้งกั้งเลยนะคะ
นี่ให้ดูกั้ง เห็นไหม กั้งเอาหมดนะคะ กั้งมีเท่าไหร่เอาหมดนะ แค่นี้แหละค่ะกั้งอ่ะ ค่ะ ปูเหรอเขาจะเอาหมดหรือยัง รอแป๊บ
ไม่สนใจแล้วตอนนี้ขยะ อยู่ไปหน่วยงาน
อันนี้ไม่เคยกินมันทำยังไง เอาไปต้มเลยนี่
จ้ะถ้าเกิดคนกินซาซิมิเป็นพี่ก็ทุบแล้วก็กินซาซิมิได้เลยค่ะ
โอ้นี่
เนี่ยมีร้านนั้นน่ะรับทำ
นี่โอ้ไม่เอา พี่จะไปต้มนี่เลย อะไรจ้า
อันนี้ตัวสองร้อยนะ
อุ้ยอันนี้ไม่เอาทั้งนั้นอันเอานี้อันนี้
ไม่เอานะ
จ้ะ
อันนี้พี่เขาไม่เอา
เออ
ไป
เอาแล้วค่ะกั้งเอา
พี่เขาเอา
เอาแล้วค่ะ
พี่เอากั้งใส่ไหม
ตัวเล็ก
เอาตัวเล็กใส่
เออกั้ง
กั้งจองจองเหนียว
กั้งจองแล้วค่ะ
ป้านีค่านึ่งเดี๋ยวพี่เอาไปให้ป้าป้านีเก็บค่านึ่งมาแล้วนะสามโล สามร้อยยี่สิบจ้ากั้งกระดาน
มีเขามีที่แบบให้ซื้อแบบจากเรือตรงนี้นะคะ แล้วก็ ใครอยากแบบมา ให้ทำเขาก็มีที่รับทำด้วยนะคะ มีที่รับนึ่งด้วย กินแบบสดๆริมทะเลเลยค่ะ
นั่งคอยนั่งคอยค่ะ
เอาไปบอยไม่ได้นะนาย
ไหนของหนูอันไหน
หอยกับปลาไงเหลือของหนู
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงหอย หอยมีกี่โล จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวพัก
วันนี้ก็เป็น มากันวันเสาร์นะนักท่องเที่ยวก็แบบจะ มีเดินมาเรื่อยๆค่ะชายหาดกว้างมากดูอันนี้ชายหาดจอมเทียนตอนนี้ แนะนำเลยว่ามี ที่จอดรถที่จอดรถแค่ สี่สิบบาทนะคะดูสังเกต คอนโดลุมพินี ใครอยากมาเดินก็ต้องมาเช้ากันหน่อยนะคะเพราะ อ่านมาเขาบอกว่ามีถึงแค่ประมาณ เก้าโมงเท่านั้นเอง
นึ่งไหมคะ
เดี๋ยวเมานะคะ
จ้า ห้านาที ห้าก็มีแล้วแต่ว่าน้อยไงเพราะว่าบางลำก็เพิ่งออกไปบางลำก็เข้ามาแล้วไหน
อันนี้คือเด่นๆมีอะไรครับปูกับหมึกครับ
ปูกุ้งหมึก หอย หอยฝานหอยจอบเอ็นหอยหลักหอยอะไร หอยขาวๆอะที่เหมือนหอยเชลล์อะ
ครับ อ๋อตอนนี้คือวายแล้ว
หมดแล้ว แต่ยังมีบางลำเขาเก็บรอบ
แค่มาแต่เช้ามีเรือลง
ของมันได้กันน้อยไม่ค่อยได้ของ
เออโอเคอ่ะมาหลาย
นี่ไง อะไรนะ
โทษนะคะถ้าจะมาแบบตอนของเยอะๆนี่จะมากี่โมงอะ
หกโมงครึ่งหกโมงแหละช่วงหกโมง
หกโมงครึ่งตลาดเขามีขายถึงกี่โมงอะคะ
ถามว่ามีขายถึงกี่โมงมันบอกไม่ได้แล้วแต่ว่าของได้มากได้น้อยแต่ว่าของมีทุกวัน
ค่ะ
ถ้ามาเร็ว
เปิดทุกวันใช่ไหมคะที่นี่
ถ้ามาเร็วก็ได้กินแต่ถ้ามาช้าก็อดอย่างเงี้ยเขากินมาก่อนเขาก็หมดกันแล้ว
เดินดูไม่ค่อยเห็นแล้วค่ะ มาใครอยากกินอาหารทะเลก็ให้มาเร็วกันหน่อยนะคะประมาณ หกโมงหกโมงครึ่งถ้าอยากแบบได้อาหารทะเลนะคะเพราะ บางวันก็มีแบบจำกัดเลย เขาก็ทำสดๆเลยนะคะ
ได้กี่ตัวนะ
สาม
เอาค่ะ
แล้วไปเอาที่ไหนคะแม่ก้างอ่ะ
อันนี้มีหอยนะคะ แล้วก็มีปลากระเบนตัวเล็กด้วย วันนี้พาแม่มาเที่ยวอยู่ที่ ชายหาดจอมเทียน